เบก็ว่าเอ้าพ่อที่บ้านเดียวกันคือกลมแท้
คนอุดรแต่มาทำงานขอนแก่น
ตก คนอุดรจ้า
อืม
แต่มาทำงานขอนแก่น
เฮ็ดงานขอนแก่น เฮ็ดได้ หลายปีละ
หลายปีละ
จ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังไปเที่ยวบ้านพี่นัทตรงเด้อจะเสร็จแล้วเด้อบ้านอ่ะ
เห็นอยู่
เห็นบ่งามบ่งามบ่
งามบ่
ขี่ขี่รถไกลที่แรกเบบ่รู้เด้แบบว่า
อืม
เราอยู่ตำบลอีหยังเราอยู่ตำบลพะลับบ่แบบว่าจังซี่
อืม
อ่า
บัดทีนี้อัน ขี่รถไกลคลองแม่นบ่ไปเห็นเป็ดเห็นเป็ดเราเหมือนเห็นแบบลง YouTube หั้นนะค่ะ
แม่
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยสิแม่นกำลังขึ้นหลังคาอยู่
อืม
ก็เลยก็เลยถามพี่นั่นล่ะว่าอันแม่นพี่มีเป็ดบ่
เออ แม่น
บัดว่าแม่นก็เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวสิไปแวะบัดนี้อยู่ใกล้ๆบ้านหน้าเพียงเนาะ
อืม อืม แม่นแม่นแม่น
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทจะจะตั้งชื่อร้านว่าอีเป็ด
อีเป็ด <laughs> อีเป็ดเท่อยู่
เอ๊ะวะ เออเนาะเป็นภาษาอังกฤษเด้เป็น
บาง บาง
บ้านสวยบ้านฟานกำลังสวย
ภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อนั้นไปเมื่อฝนตกพอดีฟ้าฝนไปน้ำเมื่อนั้นน่ะ
แมน
แม่นครับ
นี่นี่นี่อันนี้
ตกถล่มทลายเลย
ขออนุญาตถ่ายเด้อครับอ่าอันนี้เจ้าหน้าที่
อ๋อได้ได้ครับ
อันอันนี้
นี่
นะคะ
นายนายสร้างเฮาค่ะ
เออ
คร
ใน
นายสร้างสุดหัล่อ
บวันนั้นไปกับฝน
นี่
วันนั้นไปกับฝนวันนั้นผมไปกับฝน
โอ้โห ดีดีมากเลยพี่ให้ความร่วมมือกันแบบช่วยหนูเต็มที่เลย
แมน
ใช่ไหมครับ
เนาะในแบบลูก
ใช่
ฮะ
เราเรียบร้อยหมดยัง
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วคร
ร้อยหมด
ค่ะ
ับ
แต่ไป
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าได้ได้
เทศบาล
จ้า
ได้ได้ครับผมไปพื้นที่ก่อนสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนายช่างนะครับครับครับ
มีอะไรช่วยก็บอกเด้อ
อัน อย่าลืมโทรไปบอกแม่หน่อยเด้อ
นี่แต่ กินต้มไก่ด้วย
โอเคได้เลย
จ้า
แม่บ้านเราน่ะ
ไปเลย
จ้า
บอกเขามากดติดตามให้เนี่ย
ไปกินต้มไก่ด้วย
อ๋อ
ไทอุดรเด้อ
เดี๋ยวสิไปกดติดตามให้เรา
ครับ
อืม
แมนแล้วก็อันฝากช่องเลย
อืม
ฝากช่องเจ้าของน่ะ
ฝาก ฝากฝาก เฟซบุ๊ก เลยบ่
เออ
ช่องแบมคือบ่มี
ได้ได้เอาบอกมาเลย
เออเอาแบมบ่เปิดช่อง
เอาฝากมาฝากมา ฝากมา
แบมยังอันบ่ อันนั้นบ่ทันได้เป็น
โอ้
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวยังเปิดที่หลังก็ได้
อ๋อ
เขาสาย TikTok
ก็เป็นแบบช่องทิติรัตน์แบมบูค่ะ เฟซบุ๊ก ก็ทิติรัตน์แบมบูนะคะ
จ้าเข้าไป
พี่ติรัตน์ไปบุ
ทิติรัตน์แบม
เพิ่มเพื่อนกดติดตามเยอะๆเด้อตอนนี้มี
ค่ะ
ผู้กดติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้ สามแสน
ติดโอ้ย
เฮ้
เออ
<laughs> ติดตามยังบ่ถึงแสนดอก
ยนะ นี่แสนดอกนะเก้าหมื่น
เออห้าหมื่น เก้าหมื่น
บ่บ่ฮอด <laughs> ขอแบบ
ว้า
ให้ท่านผู้ชมทางช่อง
พี่นัท
เอ่อพี่นัท
พี่นัท Channel ไทอุดรเด้อ
Channel แล้วก็ไทยอุดรไปติดตามด้วยนะคะ
ไทยดงคำเด้อ
อ่า
ให้หลงข้ามเนาะให้บ้านเดียวกัน
ใคร เออไทยดงคำใครอยากเห็นความน่ารักของน้องแบมก็ไปกดอ่ะช่องอะไรนะ
อืม อืม
ทิติรัตน์แบมบูค่ะ
ค่ะนะคะ
จ้
อ้วน
เอฟ ซี
า
บ่
อุ้
เฮ้
ยเดี๋ยวดูก็แต่งตัว
ย
เอฟ ซี เดี๋ยวแต่ค่อยถีบตับกับรองเท้าเจ้า
ดูรองเท้า
อืม
นี่แหละ
อันนี้รองเท้าใส่ทำงาน
ใส่ทำงานค่ะ
ตั้งแล้วนะ
แมนเอาไว้ใส่ทำงาน
แต่งสวยอย่างนี้ทุกวันปะ
สวยทุกวันค่ะ
ใช่คนมันสวยอยู่แล้วถ้ามันก็สวย
เป็นไงเจอไทยบ้านเดียวกันตื่นเต้นปะ
แต่คนอุดรคนดงคำบ้านหนองหานนี่มันจะคนหน้าตาดีๆนะ
ใช่
โอ้ย
โอ้แม่น
เอฟ ซี เลยค่อยค่อยปวดหัวก็หลงตัวเองเลยเนาะ
จริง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 
ฮะ ฮะหลงยูทูบ
จริง
ฝากช่อง YouTube
เออ
ฝากช่อง YouTube จ้าไทยอุดรเด้อ
ไทยอุดรเด้อ
เออ
แบบไทยดงคำเด้อ
เขาเขาไปเขาไปเบิ้งอยู่เขาไปเบิ้งพี่กำลังแบบขึ้นหลังคาเฮ็ดบ้านอยู่
เออ
อืม
เออโอเค
กับพี่นัทก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยนี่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 ชอบกินมาม่าค่อยเผามาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะเอฟซีเจอกันใหม่คลิปหน้า
กินมาม่าเด้อ เบื่อเดี๋ยวมาม่ากับมาอีกแล้วเบื่อเดี๋ยวมาม่ากับมาอีกแล้ว
จ้า
อันนี้แหละเป็นอาหารปวดขาดบ่ได้มาม่า
ให้พี่เพชรถ่ายไป
นี่
อืมโอ้ยแบบรู้สึกว่า
ภูมิใจบ่พ่อคนบ้านเจ้าของ
ภูมิใจค่ะดีใจดีใจ
เออเพราะว่า ดีใจหลายเอ้ามาจังไดไปจังไดมา
ดีใจแล้วแบบแล้วแบบ ตื่นเต้นพร้อมแบบก็
นี่แล้ว
แบบก็
<coughs> แล้วที่บอกอีกผู้หนึ่งนั่น ผู้นั้นยืนที่หันท้ายนะเด้อ
เออถ่ายเขาหน่อย
นี่ นี่ คนนี้แหละที่บอกว่าเพื่อนก็อยู่อัน
นี่ เห็นไหม
อำเภอหนองหานเนี่ยอยู่บ้านหยังพะนะว่า
พี่นัททำ พี่นัททำแบบบ้านตรงแบบเป๊ะเลยนะ
อยู่บ้านดงคำ สะดุ้งเลย
ไอ้เราเรามันความบังเอิญนะ
จ้ะ
ขอนแก่น
เราทำบ้านตามตรงแบบบ้านที่เราวางไว้เป๊ะเลย
เป๊ะเลยใช่ใช่จ้า
อันนี้อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นเด็กขอนแก่น
อันนั้นอยู่ขอนแก่น เด็กขอนแก่น
เดี๋ยวไปดูเด้อตอนนี้งามดิ
นี่
ค่ะ
นี่ไงไอ้นี่เห็น
เห็นเห็นเห็นอยู่บ้านเรือนไม้หมาก็หลาย
อืม อืม
นี่
ก็เทิงบ่กล้าเข้าไปนำหมากัดนำบ่
โอ้
โอ้ยเด
ยพอกัดออกมาเดมึงมันยังไม่กัดเลย
เดเมื่อกับปากกับประกัด
บ่
เออ
อืม
อาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ปิดคลิป
จ้า
ค่ะ ก็จะไปแล้วนะคะ
จะ
ไป
ฝากกด
ไปแล้วค่ะ
ใส่
จะไปไหน
ติดตาม
เออ
จะไปทำงาน
เอ่อช่อง ไทอุดรเด้อนะคะ แล้วก็ฝากช่องที่ติรัตน์แบมบูด้วยนะคะติดตามเยอะๆนะคะ
จะเป็น จะเอาสัก
ค่ะ
เดี๋ยว
สองสองแสนเนาะวันนี้เนาะ
ไปทำงานต่อนะคะ
จ้าบ๊ายบา
ค่ะ
สวัสดีค่
ย
ขอบคุณมากจ้า
ะ
ขอบคุณครับ